สวัสดีครับผม สวัสดี FC ทุกท่าน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาพบกับเลขนาคราชนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปสรุปผลฮานอยนะครับ ของวันที่ 25 พฤศจิกายน 2567 ก่อนอื่นที่ไปดูตัวเลขผลสรุปกันเราก็มาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดกดไลค์ โปรดกดแชร์ โปรดกดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราช ในช่องทางเดียวนะครับผม ในช่องทาง YouTube ขอ FC ทุกท่านที่เข้ามาชม มากดไลค์ มากดแชร์ มากดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราชนั้น ขอทุกท่านมีสภาพร่างกายแข็งแรง มีโชค มีลาภ มีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือ อย่าเจ็บ อย่าจน อย่าต่ำกว่าคน อย่าจนกว่าใครเขาครับ รวย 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 รวยทุกท่านครับผม นะครับ เลขนาคราชนะครับผมจะกลับมาใช้ 15 ชุดนะครับ 15 คู่ชุดนะครับ 10 ชุดนี้นะครับ อาทิตย์กว่าแล้วนะครับผม นะครับ อาทิตย์แรกนั้นเข้านะครับ วันละคู่ถึง 2 คู่อยู่นะครับ แต่เสียบ 3-4 วันนี้ไม่เข้าเลยนะครับ นะครับ เสียดายนะครับ เสียดายสูตร 15 ตัวนะครับ เลขราชจะกลับมาใช้ 15 ตัว ยังไงก็ต้องกล่าวขอบคุณ FC ท่านนั้นอีกเหมือนเดิมนะครับผม นะครับ ได้ลองแล้วนะครับผม เสียโอกาสครับ เสียโอกาส เสียดายตัวเลขสูตรนะครับผม นะครับ 15 ชุดนะครับผม ระยะเวลาเกือบ 2 ปีนะครับผม ที่ไม่เข้าเลยมีแค่ 2 ครั้งนะครับ 15 คู่ไม่เข้าเลยมีแค่ 2 ครั้ง นี้แจ้งให้ทราบนะครับผม มาดูของวันนี้ครับผม เข้ารูด6ไปทั้งหมด 4 ครั้ง เข้ารูด7 2 ครั้ง เข้ารูด8 4 ครั้งนะครับผม เท่ากับตัวรูด 10 ครั้งนะครับ ส่วนคู่เจาะนี้ต้องขออภัยนะครับผม หลุดนะครับผม ไม่เข้า นะครับ มาดูครับวันที่ 26 เลขราชปล่อยอะไรไว้ให้นะครับ นะครับผม เลขพระนาคราชก็นะครับผม ทำสถิติมาแล้วนะครับ ทำสถิติมาแล้วนะครับ 8-9 วันนะครับ ในเลขชุด 10 ตัวนะครับผม ไม่คุ้มครับผม นะครับ เลขราชพยายาม คิดพยายามนึกนะครับ พยายามคำนวณนะครับผม แต่มันก็ค่อมไปค่อมมานะครับ กลับมาใช้ 15 ตัวดีกว่านะครับ นะครับ ส่วนของเรื่องเวลาจะถึง 8 นาทีไม่ถึง 8 นาทีเลขราชไม่สนใจนะครับ เพราะเลขราชพูดไม่เก่งนะครับผม เอาตัวเลขไปแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวสักวันหนึ่งมันคงจะผ่านกฎกติกา YouTube เองนะครับผม ก็พูดให้ฟังนะครับผม เลขราชวางรูดไว้นะครับผม4 5 6ครับผม นะครับ ชุดเจาะนะครับผม4 5 4 6 4 7 4 8 5 6 5 7 5 8นะครับผม6 7 6 8 6 9นะครับ78 79 49 59 89นะครับ ใช้กับ5ฮานอยนะครับ ก็ ตัวรูดก็เข้าดีนะครับผมวันนี้เข้าไปทั้งหมด10คู่นะครับผม แต่คู่เจาะนะครับผมได้คลัด ค่อมไปค่อมมานะครับผม เดี๋ยวต้องกลับมาใช้สูตร15ตัวเหมือนเดิมนะครับ สูตรที่เลขราชใช้มา2ปีนะครับ ผิดไปแค่2ครั้งนะครับถ้าเป็น FC ที่ติดตามสูตรนะครับ เพราะนั้นนะครับ เน้นไปที่ตัวรูดนะครับคู่เจาะนั้นนะครับที่ไม่เคยเข้าเลยใน15คู่มีแค่2ครั้ง นะครับผม นะครับ เน้นไปที่4นะครับ แคปหน้าจอไว้ครับ นะครับขอให้โดนขอให้มานะครับขอให้โชคดีทุกท่าน นะครับผม ลำพังจะแค่ให้ถึง8นาทีก็พูดยาก พอให้ตัวเลขน้อย เวลาในการทำ YouTube ก็ไม่ได้ พอให้ตัวเลขมาก FC ก็ ไม่ชอบนะครับ ก็เป็นว่าเอาตามใจคนทำแล้วกันนะครับ ขอท่านโชคดีครับผมสวัสดีครับ